มาแล้วครับกับรถที่ไม่มีในเกม Need for Speed Unbound นะครับ นี่คือ Mod Toyota Supra A80 นะครับผมมาแล้วได้เล่นกันสักทีนะฮะ ก็เป็น mod ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเกมนะครับผม ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีบั๊กนะครับผม หมายถึงเวลาชนมันจะไม่มีรอยขีดข่วนอ่ะเดี๋ยวชนให้ดู นี่ ไม่มีบั๊กด้วย ส่วนใหญ่มันจะมีบั๊กเรื่องเงานะครับ อันนี้ไม่มีเลย เป็น mod ที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจอยากดาวน์โหลดก็ใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดแล้วกันนะ โอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องกลับบ้านก่อน เราไปดูรถกัน ว่ามันมีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับผมถ้าใครอยากซื้อรถนะ คันนี้มันจะทับไฟล์รถซีเวียน่าจะ S14 ถ้าใครจะซื้อก็ราคา 75,000 นะครับ เดี๋ยวไปรถของเรากันดีกว่า มาดูชุดแต่งกันนะครับ Body Kit เดิมๆก็จะให้ล้อ BBS มาเลยนะ โคตรเท่ อันนี้ของ Varis ชุดนี้ที่ผมแต่งนะครับ อันนี้ก็เท่นะ เท่เท่เท่ชุดแต่งอย่างอื่น สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์จะมีอันใหญ่อันหนึ่งนะ นี่นี่นี่จะเหมือนในตัวภาค Fast ปะภาค Fast 1เรามาลองดูอะไรกันดี ท่อไหมท่อ มีท่อใหญ่นะฮะ แล้วก็ท่อเล็ก มาดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า มันจะมีวาเลส2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้จะดูแคบๆ เล็กๆ ตัวนี้จะดูอวบๆอ้วนๆ แล้วก็มีของ G Lady ไป เราไปลองดูไอ้นี่กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ Performance Engine อ่ะ เข้าหน้า Engine เดี๋ยวผมจะใส่ตัว Toyota 2JZ GTE นะครับ ตัวเดิมมันจะเป็นตัวนี้นะ น่าจะตัวเดียวกัน มันจะได้แรงม้าทั้งหมด 1,272 นะครับ แรง torque อยู่ที่ 1,309 อัตราเร่งจะอยู่ที่ 3.2 โคตรแรง top speed อยู่ที่ 418 แรงโคตรโคตร ผมบอกเลย คุมให้อยู่ อันนี้คือของแต่งนะครับ จะแต่งสุดหมดเลย เป็น class Elite Handling ผมจะปรับเป็น grip นะครับ ตอนนี้เรา class S เราต้องสนาม class S นะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ผมอยากเล่น mod นี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าคนทำมันยังไม่มาทำนะครับ เพิ่งจะเสร็จเมื่อปีที่แล้วมั้ง แล้วก็มีได้โอกาสเล่นก็วันนี้แหละครับ ในที่สุดมันก็มาถึงนะแนะนำให้เล่นคนเดียวนะครับผม ถ้าใครจะลง mod นะจ๊ะ ไม่แนะนำให้เล่นออนไลน์ พออยู่ในโรง meet up แล้วโคตรเท่ เทียบกับคันอื่นน่ะ เท่จัด ไปเลยครับ อยู่ไหน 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 รถเราอยู่ไหน ตื่นเต้น ตื่นเต้นเฮ้ยชอบ ชอบอะไรใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเกมเดิมมันไม่มีอยู่แล้ว Toyota ถ้าไม่ลง mod ต้องลง mod เท่านั้น ส่วนใครที่อยากได้วิธีลง mod ก็เดี๋ยวผมทิ้ง วิธีลง mod ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ไม่ใช่ลง mod Toyota นะ เป็นลง mod แบบปกติ มาเรามาเล่นกันดีกว่า โอ้ย ออกตัวโคตรเท่ ออกตัวได้แบบ อย่างตรึง อุ้ยรถมันแรง รถแรง ตื่นเต้นนะเนี่ย ของใหม่อะไรก็ดีไปหมดนะครับ ชุบหลบหลบ มาแล้วเว้ย อันดับที่เท่าไหร่แล้วเฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะโอ้โหบอกแล้วรถแม่งแรงจัด โคตรแรง394 400แล้ว400แล้ว422 422ครับตัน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 ระเบิด ไอ้ชิบหาย ลืมเลี้ยวโอ้ยรถบอทก็แรงนะ อย่าดูถูกมันนะโอ้ยตื่นเต้นขนลุกขนลุกได้ขับ Toyota ในเกม Need for Speed ว่ะ จริงๆภาคเก่ามันก็มีนะแต่ อยากได้เล่นภาคใหม่มากกว่าไม่อยากเล่นภาคเก่า400 เมตรแล้วอ่ะ เฮ้ยรถมันแรงจัง มึงความเร็วสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย500โอ้ย <laughs> อย่างที่บอกไปเป็น mod ที่ไม่มีรอย damage นะครับ โคตรดี ดูเลือด ดูเลือดอะไร <laughs> ดูเลือดผมดิเลือดผมแดงแล้วอะแต่แบบ รถไม่พังอ่ะ โคตรดีโอ้ยโอ้ย จะด่าแล้ว ใจเย็นใจเราต้องใจเย็นๆนะครับ โอ้ยแพ้ล่ะ ขอเริ่มใหม่นะครับ <laughs> เริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้เอ้ยมันมี restart ไม่งั้นเกมเขาจะมี restart ไว้ให้ทำไม เริ่มใหม่สิครับ เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นก่อนนะ422แล้ว เร็วถึงขนาดที่แบบ map แม่งไม่โหลดอ่ะคิดดูโอ้โอ้ยโอ้ย เนี่ยกูบ่นแล้วก็ สมาธิกูเสีย โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ครับที่หนึ่งยังอยู่กับเราฮะ โอ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหเย็ดแค่โอ้โหรอดโอ้โหกูรอดได้ยังไงกูรอดได้ยังไง กูรอดได้ยังไงก่อน กูรอดได้ยังไงก่อน อย่างที่หนึ่งอยู่ด้วย เอาดิ เฮ้ยมึงชนโอ้โหชน อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกกูอย่าเพิ่งแตก damage critical คุมยากคุมยาก ยากครับยากครับเกมนี้โอ้ยแตกแตกไปไม่แตกยังแตกแตกแน่แตกแตกยังซ่อมทันซ่อมทัน โอ้2 กิโล เอาดิฟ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 ทำไมครับ map ไม่โหลด map ไม่โหลด โอ้ยได้ที่6โอ้ยได้ที่7ฮะ กูไปสนามสั้นๆดีกว่า <laughs> สนามยาวไม่เหมาะเอาต้องมาหนีตำรวจอีกโอ้ย เอาวะ หนีก็หนี เดี๋ยวเราไปลองตอนกลางคืนกันครับ ลองดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ แต่รู้สึกว่าไฟ ไอตัวไฟท้ายเนี่ยตอนกลางคืนมันจะไม่แสดงนะ ได้ตังค์มาหยุมหนึ่ง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ได้ก็เฮ่ละ <laughs> ไม่ได้มึงกากได้อะไร 4,000 <laughs> ไปสนามสั้นๆดิ อย่างน้อยมันก็สมบูรณ์มากกว่าภาค Heat นะครับภาค Heat มันยังมีบั๊กเรื่อง เงานะฮะแต่ภาคนี้ไม่มีเฮ้ยเลยพี่ กูจะเบ็ดมึงเนี่ยแหละจนกว่ากูจะชนะ <laughs> ล้อก็โคตรเท่ล้อ work นะฮะ ไป รอบมันสูงไปวะ เกียร์หนึ่ง นี่ไม่ชนใครด้วยโอ้โห โคตรดีโคตรอะไรดีวะ โคตรเจ๋ง ทำไมถนนมันเปียก ลื่นปะเนี่ย เฮ้ยที่หนึ่งว่ะชนะบอลละ ผมต้อง คว้าที่หนึ่งมาให้ได้ครับ เห็นเงียบๆว่าผมจริงจังนะครับ ว้าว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 เบรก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  เฮ้ย แม่ง มันมาแล้ว บอทมาแล้วบอทมันแพ้ทางโค้งครับคุณผู้ชม พวกรถแรงๆแพ้ทางโค้งแต่ทางตรงแม่งชนะ เข้าใจได้เข้าใจได้ บอทแพ้ทางโค้ง โค้งเยอะๆมันจะแพ้ งั้นเราก็ต้องเลือกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลย <laughs> What เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วถนนใหญ่ ทางด่วนครับ ถ้ากูพลาดคือแพ้แน่นอนตอนนี้ เพราะบอทแม่งเก่ง อย่าพลาดอย่าพลาด พลาดไอมอนไอมอนอย่าพลาด มึงอย่าพลาดมึงอย่าพลาด ชนะว่ะมีสิทธิ์ว่ะ มีสิทธิ์ว่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ห่างกับมัน400 เมตรว่ะ400 500อย่าพลาดอย่าพลาด อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด มันมาแล้วมันมาแล้วมันแซงแล้ว ไม่โอ้โหโอ้ย เท่ผู้โคตรแรง โอ้ my god กูจะได้ที่2ก่อนนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันพลาดเว้ย มึงพลาดแล้วตากูแล้ว
Crap about hitting each other. Patrol here. I'm gonna take this
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งกูที่หนึ่งกู ที่หนึ่งที่หนึ่งที่เดี๋ยวเบรกเบรกเบรกคุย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  โอ้ my เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พลาดหน่อยพลาดหน่อยโอ้ my god อะไรครับเนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่เอ่ย โอ้ 48,000โอ้ แพ้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับ mod Toyota Supra A80 หรือว่า Mark IV นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจอยากลองเล่นก็ใต้คลิปนะครับผมมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับผม ส่วนวิธีลง mod ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลง mod ตัว Forty Manager ไว้แล้วกันนะครับมันลงง่ายๆนะมันก็ลงเหมือนกันหมดแหละมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับผมแล้วเจอกันวัยรุ่น โคตรแรง แนะนำให้เล่นนะครับโคตรดี mod นี้